สวัสดีครับ ผู้เล่นเกม School of Chaos ทุกท่านที่เป็นคนไทย วันนี้ผมแก๊ป ID ตามนี้นะครับ จะมาขออธิบายข้อมูลเบื้องต้น สิ่งของที่จำเป็นในห้องพักผ่อนนี้ สำหรับผู้เล่นคนไทยใหม่ทุกท่าน ตู้ขายน้ำไว้ซื้อของกินของใช้ เอ้ยไม่ใช่ เครื่องดื่มขนมเพื่อเติมพลังแดงกับเหลืองอันนี้นะครับ แต่เลเวล1ก็ส่วนใหญ่จะเก็บช็อกโกแลตตามพื้นขณะทำ quest และน้ำก็ซื้อติดตัวไว้บ้าง พอเวลสูงๆค่อยซื้อชิป ชิปคือตัวนี้ครับแลกชิป มาดู 3 คนครับ Business Boy 3 คนนี้มีอะไร มาดูคนริมคนนี้ Launcher Jammer ถ้าคุณเลเวล 16 มาซื้อติดไว้ก็จะสามารถไว้ปาคู่ต่อสู้ที่ถือปืน จะทำให้ปืนของคู่ต่อสู้คนนั้นไม่สามารถใช้ได้ Prize Fighter Ticket ตัวนี้ถ้าคุณใช้คุณจะไปเจอคู่ต่อสู้ที่ใช้เหมือนคุณ จะทำให้สู้กัน2ต่อ2ไม่มีคนอื่นมารบกวน แล้วก็มีเวลาจำกัด ถ้าคุณต่างคนต่างฆ่าไม่ตายก็ตายทั้งคู่ แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งชนะก็จะได้ 10 แท็กเป็นรางวัลนะครับ Slot Zapper อ๋อ Fighter ไฟไอ Prize Fighter Ticket ถ้าคุณใช้คุณจะใช้ slot upgrade 3 ปุ่มนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยที่เหนือปุ่ม B ขึ้นไป เนี่ย slot upgrade คือพวกนี้ครับ ปุ่มลัดเอาของในเป้ มาดูต่อไป สิ่งที่จำเป็นต่อไป Repair Kit อันนี้ไว้ซ่อมของครับ ผมติดตัวไว้ก็อย่างน้อยก็ 600 ขึ้นไปครับ ไว้ซ่อมของต่างๆที่เรามี ซอมบี้ดูตัวนี้น้ำยาซอมบี้อย่าไปซื้อนะครับ เพราะช่วงแรกๆมันจะแรง มันจะทำให้อึด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ดีเลยครับ เก็บของฟรีแต่ขณะทำ quest เอา แล้วก็ไปขายคืน เดี๋ยวไว้ค่อยบอกต่อไปว่าขายคืนยังไง ได้ VIP ถ้าเลเวล1มาใหม่ๆ เป้เนี้ย เป้น้ำเงิน เป้ส้ม เป้เขียว อย่าไปเอานะครับ ขอแนะนำให้มาเอาเป้นี้ 3 อันนี้ เป้กบ เป้หมี แล้วก็เป้แพนด้า สมมุติจะเอาเป้แพนด้าดู Condition 1000 Defense คือแรงรับแรงป้องกันการปะทะของคู่ต่อสู้ เริ่มต้น 10% สูงสุด 15% ดังนั้นถ้าคุณอยากให้สูงสุดตามที่สเปคกำหนดก็มาซื้อตัวนี้ upgrade kit สังเกตภาษาอังกฤษ 1 อัปเกรดได้ 2 unit ก็เท่ากับว่าจะอัพเต็ม 15 ก็น่าจะใช้ 3 ตัวครับ เพื่อที่ให้อัพเต็ม Max Energy Upgrade พลังเหลืองควรอัพซื้อทีละอันนะครับ อัพพลังเหลืองเพื่อที่จะแรงต่อเนื่องในการต่อสู้มันจะได้ไม่เหนื่อยง่าย ระเบิดแดงตัวนี้ถ้าคุณเลเวล12มาซื้อติดๆไว้ครับ 4-5 ลูก เป็นระเบิดที่ได้ผลสุดทำให้พลังเวลสูงๆลดลงพวกๆและมันถูกดีครับ Max Health Upgrade ไว้อัพพลังแดงต้องอัพให้เต็มนะครับ ซื้อทีละอัน อัพตามเวล ถ้าอัพไม่ได้มันจะบอกเองครับว่าคุณขาด tag หรือว่าเลเวลคุณไม่มากพอ ที่จะอัพแล้วมันก็จะบอกซื้อทีละอันครับ Strength Upgrade พลังเขียวตัวนี้คือพลัง Strength ถ้าคุณไม่มี tag มากพอก็ไม่ต้องอัพครับไว้ทีหลังสุด เพราะมันจะแรงเมื่อคุณใช้มือเปล่า ส่วนมากเราใช้อาวุธครับ เนี่ยที่ผมถือส่วนมากจะใช้อาวุธ เด็กคนกลางคนนี้มีอะไรเข้าไปดูครับ อาวุธครับ ถ้าเลเวล1ใหม่ๆฟังนะครับ เอาตัวนี้เลยครับไอ้ foam tube เนี่ย75 บาท 75 เหรียญเนี่ย ซื้อแล้วก็อัพไปมันจะเต็มที่แค่3แต่มันก็โอเคแล้วครับสำหรับเลเวล1 condition 50 ตี 50 ครั้งหมด ก็ซื้อ repair kit คอยอัพด้วยครับ 1 อันก็อัพได้ 50 condition นอกนั้นก็เป็นอาวุธสำหรับตามเลเวลครับ ใครเลเวลไหนก็มาซื้อขอแนะนำว่าให้ดองเลเวล1นานๆ เก็บได้สักหลายๆพัน tag ถึงหมื่น tag เป็นหมื่นๆ เก็บให้ได้มากที่สุดตามที่คุณจะเบื่อเลยครับ เพื่อที่จะกระโดดเลเวลข้ามไปหลายๆสิบเลเวล จะได้ไม่ต้องเปลือง tag ในการอัพเกราะ เพราะไม่นั้นขึ้นเวลทีก็ต้องอัพเกราะทีมันเปลือง tag ครับ พวกนี้เด็กสองคนนี้ก็ตามที่เห็นของส่วนใหญ่ต้องอัพโดยพึ่ง upgrade kit เด็กคนริม ขายอะไร กระบวนท่า skill ต่างๆครับ ก็มีถึงเลเวล5ถ้าคุณเลเวล5ก็มาซื้อให้หมดทุกท่า ต่อไปของที่ไม่มีในนั้นก็มาดูในนี้ สิ่งที่จำเป็นที่สุดถ้าคุณมี VIP เข้ามา Special Item Slot Upgrade ครับจำเป็นที่สุด ประมาณเกือบ300 VIP ถ้าคุณมีก็มาซื้อนะครับ แล้วก็ Market หัวข้อสำคัญก็เข้าไป buy หาของพวกนี้ของที่ไม่มีในนั้นคืออยู่ในนี้ก็จะเป็น rare item rare item คือของตามเทศกาลต่างๆ ก็จะมาขายหลายๆ อย่างถ้าซื้อตามเทศกาลก็จะถูกแต่ถ้าซื้อหลังเทศกาลก็จะแพง อันนี้คือการตั้งค่าหัวก็อาจจะมีบางคลิปที่เสนอไปแล้ว Craft Item ก็รายละเอียดก็เก็บของ drop ตามพื้นแล้วก็มาแลกเอา เนี่ยครับมาขอชี้ของที่แพงๆหายาก Dragon Wings ครับ ราคาหลายหมื่น tag Angel Wings แล้วก็อาจจะเป็นพวกกองเล็บพวกนี้ มันจะเร็วแรงสำหรับเลเวล นั้นๆ แรงที่สุดในอาวุธของเลเวลนั้นๆ มาสุดท้าย VIP หาได้ฟรีในนี้บ้าง เนี่ยครับ โหลดและรันเกมตามที่มันกำหนด พยายามหาคำว่าฟรี ฟรีมีหลายอย่างฟรีแบบลงทะเบียนลงบัตรเครดิต อันนั้นก็ไม่ต้องไปสนหาฟรีครับ พยายามสะสมไว้ ดูวิดีโอก็ได้ครับ อันนี้ของผม Android ถ้า iPhone iPad จะเป็นอีกอย่างหนึ่งมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด เบื้องต้นอันนี้ ก็ถ้า VIP มีเหลือเฟือก็มาเล่นครับ จะเสียทีละ10 VIP แต่ส่วนมากจะโดนกินครับ นานๆผมอยู่นี่มาเกือบ2 ปี นานๆจะได้100 VIP ก็คือมีครั้งเดียว เป็นนักเรียนติดกันนะครับ การพนันไม่ดีนะครับ เบื้องต้นก็เดี๋ยวขอจบวิดีโอในการอธิบายของเท่านี้ก่อน จะได้สะดวกในการอัปโหลด ไม่มีอะไรแล้วครับ พวกนี้แคนสกอร์ไม่ต้องไปสนเลยครับ เล่นไปเรื่อยๆรู้เอง เดี๋ยวขอจบก่อนครับ สวัสดีครับ